อ้อฮไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่ใจไปที่แอนฟิลด์แล้วนะครับโอ้โหมาตามข่าวสารกันหน่อยครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจากนักข่าวอย่างเบน จาคอบครับบอกเลยว่าตอนนี้โรเมโอลาเวียเปิดกว้างที่จะมาจอยกับลิเวอร์พูลนะครับวอนให้เซาท์แฮมป์ตันลดราคาลงมาหน่อยนะครับนักข่าวอย่างเบน จาคอบครับได้พูดใน Caught Offside บอกเลยว่าโรเมโอลาเวียกองกลางของเซาท์แฮมป์ตันเปิดกว้างสำหรับการย้ายเข้ามาที่ลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลเนี่ยตามจีบมิดฟิลด์วัย 19 ปีอย่างลาเวียอย่างหนักเลยในตอนนี้แม้ได้ตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์รวมไปถึงโดมินิก โซบอสไลมาเสริมแดนกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วรายงานก็บอกว่าเซาท์แฮมป์ตันยังคงยืนยันราคา 50 ล้านปอนด์ขาดตัวสำหรับการแลกลายเซ็นของโรเมโอลาเวียซึ่งเป็นราคาที่ลิเวอร์พูลมองว่าแพงเกินไปนะครับทั้งนี้เราต้องบอกว่าแมนซิตี้จะสามารถใช้ออปชั่นซื้อขาดกลับมาในราคา 40 ล้านปอนด์ตั้งแต่ซัมเมอร์หน้าได้ขณะที่อาร์เซนอลแล้วก็เชลซีก็จับตาสถานการณ์ของโรเมโอลาเวียอย่างใกล้ชิดเลยนะครับแต่ใจนักเตะเนี่ยเปิดกว้างไปที่ลิเวอร์พูลนะครับโอ้โหต้องมาตามว่าจะได้ย้ายทีมสมใจหรือเปล่านะครับแต่ค่าตัวที่เซาท์แฮมป์ตันตั้งเอาไว้เนี่ยมันสูงมากๆเลยนะครับ50 ล้านปอนด์ราคานี้ขาดตัวไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลจะมองยังไงแต่ขอราคานี้ได้ไหมนะครับจะต่อรองได้หรือเปล่าก็จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม